พันมอเตอร์พัดลมโบราณแบบ 4 Slot 4 Poll 3 สปีด ตอนจัดสปีดและต่อวงจรหัวสาย สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง จากคลิปที่แล้วนะฮะที่เราได้นำเสนอการพันมอเตอร์พัดลมโบราณแบบ 4 Slot 4 Poll 3 สปีดไปนะฮะปรากฏว่าในช่วงท้ายๆคลิปตอนจัดสปีดของมอเตอร์พัดลมตัวนี้ได้มีข้อผิดพลาดอยู่นิดหนึ่งนะฮะ ก็เลยได้ตัดเอาวิดีโอในช่วงสุดท้ายเนี่ยมาเพื่อทำใหม่นะฮะเพื่อจัดสปีดให้ถูกต้องนะฮะตามสเปคของพัดลมโบราณนะฮะจึงมาจัดสปีดใหม่ให้ดูกันในคลิปนี้เลยนะครับเอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงข้อต่อนะฮะของโพที่2กับโพที่3ตรงนี้เป็นขดของมอเตอร์หลักนะฮะ เราก็นำมาต่อกันเสียให้เรียบร้อยนะฮะเพราะ การพันมอเตอร์เราพันครั้งละ2 pole เพราะฉะนั้นหลังจากวางลวดแล้วก็ต้องนำข้อต่อตรงนี้มาต่อเสียให้เรียบร้อยก่อนนะฮะตรงนี้ก็คือของขดมอเตอร์หลักนะครับเราก็จัดการต่อแล้วก็บัดกรีแล้วก็สวมท่อฉนวนทนความร้อนไว้ด้วยนะครับ นี่คือฝั่งขดมอเตอร์หลักนะครับช่วงข้อต่อตรงนี้นะฮะระหว่างโพที่2กับโพที่3นะฮะ ส่วนข้อต่อของขดสปีดโพที่2กับโพที่3เราก็จัดไว้เป็นสปีด2นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นต้นขดของขดมอเตอร์หลักกับ ต้นขดของขดสปีดเนี่ยนะฮะเราจับมาจ้ำนะฮะเพื่อสร้างเป็นสปีด3นะตรงนี้นะครับจากที่ได้นำเสนอว่าเป็นสปีด1เนี่ยฮะผิดนะครับตรงนี้คือสปีด3นะฮะ ตรงนี้ช่วงข้อต่อของขดสปีดระหว่างโพที่2กับโพที่3นะเราจับมาเป็นสปีด2นะฮะ ตรงนี้สปีด3นะฮะตรงนี้ที่ทำผิดคือ บอกว่าเป็นสปีด1เนี่ยไม่ใช่นะฮะ ส่วนข้อต่อของขดสปีดระหว่างโพที่2กับโพที่3เนี่ยเป็นสปีด2ถูกต้องนะฮะตรงนี้ถูกต้องนะฮะ นี่คือสปีด2นะฮะเป็นช่วงข้อต่อของขดสปีด ระหว่างโพที่2กับโพที่3เนี่ยนะฮะซึ่งจากการที่เราได้พันมอเตอร์ทีละ2โพเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นต้นขดของขดมอเตอร์หลักกับต้นขดของขด speed นะฮะเราจับเป็น speed 3นะฮะเอาละครับ อันนี้คือ speed 3นะที่กำลังสวมท่อทนความร้อนอยู่เนี่ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น speed 1กับสายไฟ neutral นะฮะเดี๋ยวจะมาจัดให้ดูกันอีกทีนะฮะ เอาละครับหลังจากเราจัด speed เรียบร้อยแล้วเราก็มาเข้าหัวสาย speed 1 2 3 และสายไฟฝั่ง neutral กันนะฮะเอาละครับตรงนี้เราก็ต้องผูกเชือกล็อกไว้ชั่วคราวก่อนนะฮะเอาละครับนี่คือ speed 3นะฮะเส้นสีแดงนี้นะฮะในคลิปก่อนนี้นะฮะ ที่เราทำไปบอกว่าเป็น speed 1นะซึ่งผิดนะฮะเราก็มาทำใหม่ให้ดูในคลิปนี้กันนะฮะสีแดงนี้คือเป็น speed 3นะ speed 3เราก็เอาต้นขดของขดมอเตอร์หลักกับต้นขดของขด speed มาจำรวมกันแล้วก็เป็น speed 3ต่อกับเส้นสีแดงนี้นะฮะสีน้ำเงินนี้ก็เป็น speed 2เหมือนเดิมนะฮะ speed 2ก็คือข้อต่อของ pole ที่2กับ pole ที่3ของขด speed นะฮะเราจัดเป็น speed 2ไอ้นี้ถูกต้องอยู่นะฮะยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมนะฮะ คราวที่แล้วสลับระหว่าง speed 3กับ speed 1นะฮะ speed 3เราจัดถูกต้องไปแล้วต่อไปสีดำนี้ก็จะเป็น speed 1นะฮะ speed 1ก็คือปลายขดของขด speed นะฮะมาต่อกับเส้นสีดำนี้นะฮะเป็น speed 1นะครับซึ่งที่เราบอกผิดไปคราวที่แล้วเราบอกว่าตรงนี้เป็น speed 3นะฮะในคลิปนี้เรามาแก้ให้ถูกต้องเป็น speed 1นะครับพัดลมโบราณเนี่ยต้องทำให้ speed 1แรงสุดนะฮะเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ ส่วนสายสีขาวนี้ก็เป็นสายไฟฝั่ง neutral นะฮะซึ่งเรามาต่อกับปลายขดของขดมอเตอร์หลักนะฮะจะรับไฟฝั่ง neutral เข้ามอเตอร์นะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ speed 3 speed 2 speed 1และก็ไฟ neutral นะฮะ ถูกต้องแล้วนะฮะทีนี้ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาวัดให้ดูกันนะครับ ในช่วงแรกเราจะวัดว่าวงจรได้ต่อกันเรียบร้อยหรือยังก็ตั้งไปที่คูณ 10K นะฮะสำหรับมิเตอร์นะฮะแล้วก็เอาสายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับที่เส้นสีขาวไว้นะฮะแล้ววัดกับเส้นอื่นๆนะฮะ ต่อกันนะฮะอย่างนี้ นะต่อกันนะ ต่อกันหมดแล้วนะฮะวัดช็อตลงโครงด้วยนะฮะไม่มีช็อตลงโครงนะฮะลักษณะอย่างนี้นะฮะวัดทุกเส้นเลยก็ได้นะจริงๆแล้ววัดกับเส้นสีขาวเส้นเดียวก็ได้นะฮะ ตั้งมาที่คูณ 10 ทีนี้มาวัดความต้านทานระหว่าง speed ให้ดูกันนะฮะจับที่เส้นสีขาววัดกับ speed 3 90 speed 2 120 speed 1 ประมาณ 160 นะฮะก็โอเคนะครับนะทีนี้ก็เป็นการถูกต้องแล้วนะฮะ เราก็มาพัน cotton tape กันเลยนะครับ สำหรับพัดลมโบราณเนี่ยมันจะต่างกับ พัดลมในปัจจุบันกันอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าพัดลมโบราณที่มี 4 Slot 4 Poll แบบนี้จะไม่มีขดสตาร์ทนะฮะและก็ไม่ใช้ capacitor นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาจัด speed เนี่ยเขาจะให้ speed 1เนี่ยแรงสุดนะฮะ พี่น้องจำความต้านทานได้นะฮะ speed 1ก็จะอยู่ที่160 โอห์มใช่ไหมครับ ส่วน speed 2ก็120 โอห์ม speed 3 90 โอห์มเนี่ยนะฮะ speed 1นะฮะซึ่งมีความต้านทานมากสุดเนี่ยก็จะหมุนแรงสุดนะฮะ แล้วก็จะมาให้ speed ที่แรงสุดเนี่ยเป็น speed เริ่มต้นนะฮะก็เนื่องจากมอเตอร์มันไม่มีขดสตาร์ทและไม่มี capacitor ช่วยเนี่ยนะฮะ แรงบิดของมอเตอร์มันไม่ดีพอนะฮะเขาจึงจัดให้ speed แรงสุดเป็น speed เริ่มต้นนะฮะแล้วหลังจากนั้นถ้าต้องการจะให้พัดลมมันเบาลงก็ค่อยๆลด speed ลงเอานะฮะ ข้อนี้คือความพิเศษของพัดลมโบราณที่มี 4 Slot 4 Poll เนี่ยนะฮะถ้าเรามาจัด speed นะฮะต้องให้การทำงานเริ่มต้นที่ speed แรงสุดเลยนะครับ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพัดลมโบราณ 4 Slot 4 Poll ที่มาจัด speed เนี่ย ตรง speed แรงสุดเนี่ยความต้านทานก็จะสูงสุดนะฮะ ส่วน speed กลางเนี่ยความต้านทานก็จะลดลงมากลางๆนะฮะส่วน speed ที่เบาสุดเนี่ยความต้านทานก็จะน้อยสุดนะฮะซึ่งต่างจากพัดลมที่มีขดสตาร์ทและใช้ capacitor นะ speed แรงสุดเนี่ยความต้านทานจะน้อยสุดนะฮะส่วน speed ปานกลางเนี่ยความต้านทานก็อยู่ในระดับปานกลางนะฮะส่วน speed ที่เบาสุดเนี่ยก็คือ speed ที่มีความต้านทานสูงสุดนั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาใส่ปลอกฉนวนทนความร้อน ตรงหัวสายนะฮะแล้วก็มัดเชือกกันอีกทีนึงนะฮะที่ต้องให้หัวสายออกมาอยู่นอกผ้า cotton tape เนี่ยนะฮะก็เผื่อไว้สำหรับ เมื่อต้องการจะเปลี่ยนสายไฟจะได้ทำได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราก็มามัดเชือกกันอีกทีนึงนะฮะล็อกช่วงหัวสายนี้ไว้นะครับ สำคัญมากนะฮะสำหรับพัดลมโบราณที่มี 4 Slot 4 Poll ไม่มีขดสตาร์ทนะไม่ใช้ capacitor เนี่ยนะฮะ เวลาให้พัดลมทำงานนะฮะต้องให้เริ่มต้นที่ speed แรงสุดนะฮะเพื่อให้การสตาร์ทออกตัวของมอเตอร์สามารถสตาร์ทออกตัวได้ดีขึ้นซึ่งก็จะเป็นการถนอมมอเตอร์ให้ทำงานได้ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี้นะฮะ speed แรงสุดก็คือ speed ที่มีความต้านทานมากสุดก็คือ speed 1นั่นเองนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วก็มาแต่งลวดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเนื่องจากพัดลมตัวนี้เขาส่งมาแต่สเตเตอร์นะฮะต้องพยายามจัดให้วงลวดมันเข้าไปชิดกับสเตเตอร์ให้มากที่สุดนะฮะเพื่อเวลาไปใส่กับหัวกะโหลกมันจะได้ไม่ล้นไปค้ำหัวกะโหลกนะครับ และที่สำคัญก็คือช่วงปากสเตเตอร์นะฮะต้องจัดให้มองเห็นปากสเตเตอร์ด้วยนะฮะ เพื่อเวลาใส่โรเตอร์มันจะได้ใส่ได้สะดวกนะครับ เอาละครับเราก็มาอาบน้ำยาวานิชกันเลยนะครับ ก็ลาดไปให้ชุ่มๆเลยนะฮะ พี่น้องหลายท่านถามมาผมใช้ น้ำยาวานิชเบอร์อะไรนะฮะ W23 นะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับ โอ้ตรงนี้ยังมีขดลวดคดอยู่นะฮะเดี๋ยวเราต้องจัดใหม่อีกนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับ ต้องพยายามนะฮะให้เห็นขอบสเตเตอร์ไว้นะฮะ แล้วก็ให้ขดลวดเข้าไปชิดสเตเตอร์ให้มากที่สุดเนี่ยนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะคลิปนี้ก็หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ